ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะก็จะมาตามต่อสูตรหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม ในงวดวันที่12นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นนะคะเลขวิ่งเลขรูดเนาะ งวดนี้ก็มาตามต่อเลยนะคะท่านผู้ชม มาตามต่อนะคะท่านผู้ชมนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่12นะคะท่านผู้ชมเนาะ เจาะกระบอกเขานะคะท่านผู้ชมก็ไป เจ้า6886ออก67นะ76เนาะนะคะท่านผู้ชมเขาก็มาตามต่องวด วันที่12ต่อนะคะเลขเด่นนะคะเลขวิ่งเนาะนะคะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยนะคะ เดี๋ยวจะเห็น ตัวเลขเด่นแบบนี้ก่อน นี่นะคะ มี1มี9นะคะ มี5มี3นี่ เลขตารางเนาะนะคะ ส่วนเลขของแต่ละเซียนนะคะคุณผู้ชมเนาะกับเขาตะเลขเด่นนะคะคุณผู้ชมเนาะ แอดก็จะไปตามคือเก่านะคะคุณผู้ชมกับเขามาเบิ่งรับชมนะคะ แนวทางหวยลาวนะคะคุณผู้ชมเนาะสำหรับเลขเด่นงวด วันศุกร์นะคะ9นะคะโบ เด่นเก่านะคะ มี1มี9มี0นะคะมี5มี3เนาะสำหรับเลขเด่นนะคะงวด วันที่นะคะ12เนาะนะคะคุณผู้ชมเนาะส่วน แอดจะจับ เด่น9รอง1เนาะนะคะท่านผู้ชม59 93นะคะ นี่1เก่านะคะเด่นเก่ารอง1เนาะนะคะ สำหรับ ชมเนาะ90นะคะ ตามสูตรนะคะมา09เอา09 90มาชนกันนะคะ09 03นะคะ13นี่นะคะท่านผู้ชม8คู่เด่นเนาะนะคะสำหรับ ตัวเลขเด่นนะคะ เด่นเก้า ร่องหนึ่งนะคะส่วนตัวเด่นสุดๆก็1991นะคะ0990เนาะนะคะสำหรับ นี่นะคะ13นะคะ นี่นะคะเลขเด่นเนาะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมได้59นะคะ59 93นะคะ19แล้วก็90 09มาชน2ครั้งนะคะแล้วก็03 13 15นะคะ เด่นสุดๆเด่น9รอง1นะคะ เนาะนะคะเด่น9รอง1ส่วนตัวเด่นสุดๆนี่ก็อันนี้ตัวรอง ท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไปพิจารณาก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะ สูตรคำนวณหวยก็มีเขามีหลุดเด้อนะคะท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ นี่นะคะ แต่ว่า3คู่เด่นนะคะที่แอดให้งวดก่อนโอ้ย6886เสียดายนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เข้ากับจอไปที่1991นะคะแล้วก็เด่นวิ่งรูดนะคะเด่น9รอง1นะคะ อันนี้เป็นวิ่งรูดเนาะ นี่วิ่งรูดนะคะเด่นเก่ารองหนึ่งเนาะนะคะ สำหรับชุด3ตัวนะคะก็มีสองคู่นะคะท่านผู้ชม109 913นะคะสำหรับ ตัวเลขนะคะเนาะนะคะท่านผู้ชม แอดก็จะไปตามหาเลขเด่นเลขวิ่งของเซียนเนาะนะคะ สำหรับ เด่นสุดๆงวดนี้เด้อนะคะท่านผู้ชม19นะคะ1991เนาะ ส่วนแอดให้เจาะ0990แก้มือใหม่นะคะท่านผู้ชม สำหรับ เลข เด่นนะคะเลขวิ่งเลขรูดเนาะนะคะ003อีกนี่ตัวนี้ก็น่าโอเคนะคะท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่ง ไปเป็นซี่คู่เด่นหนวดนะคะ เพราะว่า กันหลุดเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขก็ไปเป็นแนวทางนะคะไปพิจารณามึงก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ว่าตัวเลข เลขเด่นเนาะสำหรับตัวเลขน่าจะมานะคะนะท่านผู้ชม ส่วนสถิติหวยออกส่วนมากกับบางเทื่อกับ บ่มากกับมีนะคะท่านผู้ชมตามที่แอดไปพิจารณาเบิ่งนะคะไป ศึกษาย้อนหลัง นะคะ ศึกษาย้อนหลังแล้วก็มาเทียบใส่กับสูตรแต่ละสูตรเนาะนะคะท่านผู้ชม ว่า ตัวเลข สำหรับมันพุธนะคะแอดวินจะวิเคราะห์เอาหันเจ็ดมาบ่อยๆนะคะทำบ่ได้จับเจ็ดเนาะ ไปเด่นที่8นะคะกับ6งวดที่แล้ว สำหรับวันศุกร์นี้5นะคะท่านผู้ชมเลข5 5กับ9 3นะคะ3ตัวจะมาบ่นะคะท่านผู้ชม มี5มี3มี5มี9เนี่ย3ตัวนะคะมันก็มาชนกับสูตร นี่นะคะสำหรับตัวเลขเด่นในตารางนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้อนไปอีก อันนี้สำหรับวันศุกร์อย่างเดียวนะท่านผู้ชม แอดก็ไปวิเคราะห์มานะคะท่านผู้ชมนะคะ อ่ะก่อนจะลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงอ่ะ พิจารณาโปรดพิจารณาวิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับตัวเลขวิเคราะห์ของแอดมานะคะมีหามีเก่ามี3นะคะ3ตัวแลนนะคะสำหรับวันศุกร์ เนาะนะคะ เขามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีค่ะ